สองเข้าพากันมาต่อ ด่างเขียวค่ะพี่น้อง ปลามันกำลังสิลงค่ะปลาซิวปลายางปลาหางแดงหลายค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำไอ้พายุเอ็น นองฟ้าเพิ่นลดแล้วก็น้ำจากให้นาหัน ลงห้วยค่ะทีนี้จากปลาจากห้วยขึ้นจาก ปลาอยู่หน้าสิลงห้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ค่ะ นี่ค่ะ คุณลุงเพิ่นเฮ็ดนะคะพี่น้องคุณลุงเพิ่นต่อค่ะ มาชมวิธีทำนะคะ มาดูวิธีทำค่ะพี่น้อง ง่ายๆค่ะ นะคะความยาวของเพื่อนก็ สุดเลยค่ะ ก็ได้ปลาเขาก็สิมาแกะเอาอยู่นี่ค่ะพี่น้องมันก็ง่ายต่อการดี เก็บใส่ถังนะคะ พวกปลาทรงปลาซิวค่ะ ปลาซิวปลาขาว เฮาเฝ้าเอาเลยพี่เอ้ย บ่ต้องเมื่อเบิ่งแล้ว รอหอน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 แดดพี่น้องเอ้ย หอนแดดปาดลง หอนแห้งขนาด อันนี้ก็เป็นข้าวดำใหม่นะคะพี่น้อง ดีที่เพิ่นว่าคืนคืนมาได้เพราะว่าไอ้ ดำวางนึ่งนะคะพี่น้องข้าวนี่ก็เด้ เบิ่งกะกลมเลยได้ข้าวก็เด้ ดีที่น้ำแห้งไวค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลย คืนไวน้ำแห้งไว โอ้ดีนะท่อหันเนาะน้ำบ่อไปเนาะ ท่อ พี วี ซี ปะไว้อยู่นี่เลย พุ่นก็คือห้วยนะครับคุณ ตัวบ่เข้าแยงก็กระโดดออกพี่น้องเอ้ย เจ้าต้องดึงหันให้สุดเลยปลามันออกทางมัน ปลาซิวนะ แดดนี่แดดแห้งอีหลีพี่น้องแดดนี่แดดปลาลงอีหลีค่ะ ปลาค่ะพี่น้อง